คุณยายจะไปไหนคะวันนี้
จะพาไปเที่ยวตลาดสดค่ะ
จะไปเที่ยวตลาดสด เอริก เอริก
เอ้ ย
เอริกเอ้ยอากุก
จะไปเที่ยวตลาดสด
ไปเลย นี่นะคะเอริกกำลังจะไปนั่ง car seat นะคะ อยู่เมืองนอกมันต้องนั่งจังซี่นะคะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยค่ะ แม่ไปก่อนพี่แม่ โอเค car seat ที่นั่งเด็กน้อยก็สิเป็นจังซี่นะคะ อึ๊บ นั่งแบบเมืองไทยไม่ได้นะคะ ต้องนั่งแบบนี้อย่างเดียวครับผม แอลิกเพิ่นบ่ค่อยมักปานใดนะคะนั่งจังซี่ เพิ่นบ่ค่อยมักปานใดนะคะ เพราะว่า มันแน่น <laughs> อ้ายมันว้าวแล้วเว้ย นี่นะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุมันก็จะไม่อันตรายเท่าไหร่ ใส่เข็มขัดครับ มันจุกนมไปเลย แล้วก็ กดรัดเข็มขัดด้วยครับ แล้วก็ ดึงให้มันตึงนะคะ แล้วก็หมุนเลยค่ะ นะคะ เวลาเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุนะคะที่ต่ำมาจังสี่ค่ะ แล้วเด็กก็จะปลอดภัยนะคะ นี่แหละ safety ไปในตัว คุณยายไปฝั่งนู้นสิคะ <laughs> อยู่เมืองนอกคนละข้างค่ะ โอเค โอ้ยยายนี่คือเด็กขี่รถ บี เอ็ม แท้ <laughs> อ่าปิดประตูเลยค่ะ เรากำลังขับรถพายายไปเที่ยวตลาดสดนะคะ ทุกคนคะ มื้อนี้ก็เป็นวันดีของวันเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นวันที่เหมียวจะพายายออกไปเที่ยวข้างนอกบ้านนะคะ พายายไปเปิดหูเปิดตาบรรยากาศข้างนอกนะคะ ว่ามันสิเป็นแนวใดเพิ่นสิมักบ่นะคะ สิคือบ้านนอกเฮาบ่นะคะ ยายบอกว่าบ้านเมืองเขาน่ะสะอาด อากาศก็ดีนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมักอากาศเย็นนะคะ คุณยายตอนอยู่เมืองไทย อากาศมันร้อนเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักปานใด เพิ่นว่าเหงื่อออกหลายค่ะ บางวันร้อนหลายอีหลีนะคะ ก็ต้องมีผ้าขนหนูผืนหนึ่งพาดอยู่ไหล่เพิ่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหมู่บ้านของเหมียวเองนะคะ ชื่อหมู่บ้านก็จะชื่อว่าบิลูบีอุญญานะคะ เป็นหมู่บ้านน้อยๆค่ะ ที่อยู่ติดกับสนามบิน Girona นะคะ หมู่บ้านนี้ก็จะอยู่นอกเมืองค่ะ ใช้เวลาขับรถไปในเมืองก็ประมาณสิบห้านาทีค่ะ เห็นร้านอาหารขวามือบ่ค่ะพี่น้อง ที่มีคำว่าชูชินะคะ ร้านนี้แหละค่ะที่เหมียวจะพายายมากินหลังจากไปเดินตลาดสดกันก่อนนะคะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
เดี๋ยวเหมียวพาทุกคนไปหาหม้องจอดรถชั้นใต้ดินนะคะ ส่วนมากหม้องจอดรถอยู่เมืองนอกนะคะสิได้เสียเงินค่ะ โอเคค่ะ เราก็ได้ถึงแล้วเนาะ มันจะเขียนว่าตัว P นะคะ แล้วก็สิมีคำว่า yield หมายความว่าว่างนะคะ เหมียวก็ต้องรอให้คนเดินผ่านก่อนนะคะ ตรงนี้มันเป็นทางเดินเท้าค่ะ คนมีสิทธิ์กว่านะคะ พอคนเดินผ่านแล้วเหมียวก็ขับรถลงไปชั้นใต้ดินค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นชั้นลบหนึ่งนะคะ เหมียวสิไปชั้นลบสองค่ะ เหมียวก็ต้องกดเอา ticket ก่อนนะคะ อันดับแรก เพราะว่าเป็นหยังรู้บ่ พอเรากดเสร็จปึ๊บนะคะ มันก็สิปริ้น ticket มาให้เราพร้อมเวลาค่ะ อยู่นี่เขาจะคิดเป็นชั่วโมงหรือเป็น แล้วก็เป็นนาทีค่ะ ราคาเหมียวบ่แน่ใจนะคะ เพราะเหมียวจำบ่ได้แล้วค่ะ ไปค่ะ ลงไปชั้นใต้ดินกันนะคะ อีกชั้นหนึ่งค่ะ เหมียวก็ได้ขึ้นมาจากชั้นใต้ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะบริเวณแถวนี้ก็ร้านเสื้อผ้าหลายหลายค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีร้านขายเครื่องสำอางพร้อมค่ะ แต่ก่อนนะคะเหมียวมาเมืองนอกใหม่ๆค่ะ ได้อาศัยอยู่เมือง Girona ประมาณสี่ห้าปีค่ะ หลังจากนั้นเหมียวท้องนะคะ เหมียวก็ได้กลับไปหมู่บ้านบ้านแม่ย่านะคะ ได้อาศัยอยู่นำเพิ่นจนปัจจุบันนี้อ่าได้ย้ายออกมาจากเพิ่นแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มีบ้านเป็นของเจ้าของแล้วนะคะ กับแฟนค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องบ้านเมืองเขา มีแต่ตึกนะคะบ่คือบ้านเราเนาะพี่น้อง บางครั้งบ่ได้กลับไทยโดนก็คิดฮอดบ้านอยู่เดะ แต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้นะคะ อยู่เมืองนอกก็ต้องหาเงินหาคำส่งไปให้ทางบ้าน ทางบ้านก็สิได้สำบายค่ะ อีกอย่างหนึ่งเทิงอยู่เมืองนอกนะคะเหมียวก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าค่ะบ่มีไผช่วยนะคะ แต่ตอนนี้ยายเพิ่นมาจากเมืองไทยค่ะ มาช่วยเลี้ยงสามเดือนนะสบายเลยเหมียวช่วงนี้นะคะเราก็ได้มาถึงตลาดสดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตลาดนี้ก็จะมีชื่อว่า Mercat del Lleó นะคะ ภาษาไทยก็สิเป็นตลาดสิงโตนะคะ พี่น้องว่าคือตลาดบ้านเราบ่ค่ะ เหมียวก็จะพายายย่างตลาดข้างนอกก่อนนะคะ พวกตลาดข้างนอกก็สิขายพวกผลไม้ค่ะ แล้วก็ผักสดนะคะ ถ่ายรูปให้คุณยายก่อนนะคะ
อันนี้เขาสิเฮ็ดอาหารสำเร็จรูป แม่กินเชอรี่บ่ เอาเชอรี่
ย่างไปย่างมาเห็นเชอรี่ค่ะหน่วยบักใหญ่พี่น้องเหมียวก็เลยถามยายนะคะว่ากินบ่เพิ่นก็เลยว่ากินนะคะเหมียวก็เลยบอกพ่อค้าเอาสองหยุมใหญ่นะคะเหมียวสิมาเว้าเรื่องถุงพลาสติกให้ทุกคนฟังค่ะ การที่เราไปตลาดนะคะ ถุงพลาสติกเราก็ต้องได้เสียเงินค่ะเหมียวจำได้ว่าสมัยตอนที่เหมียวมาเมืองนอกใหม่ๆน่ะค่ะ ถ้าเราไปซื้อของร้านใดนะคะ เขาสิเอาถุงพลาสติกให้ฟรีนะคะ ถุงหูหิ้วน่ะค่ะสีขาวๆอะพลาสติกอะ หลังโควิดมาปึ๊บทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปค่ะ อิหยังมันก็แพงเบิดนะคะ เพิ่นก็เลยบ่ให้ให้ฟรีแล้วค่ะ
Que vagi bé. นะผู้เฒ่าผู้แก่เขาสิเอารถเข็น ไปซื้อกับข้าว
มาเว้าเรื่องกฎจราจรอยู่เมืองนอกนะคะ เรื่องข้ามถนนหนทางค่ะอยู่เมืองนอกมันดีอีหลีนะคะ บ้านเขามีกฎระเบียบอย่างอย่างเคร่งครัดเลยค่ะ อย่างเคร่งครัดอีหลีเลยในทุกๆเรื่องนะคะ อย่างเช่นข้ามทางม้าลายจั่งซี้ รถก็ต้องจอดให้ผู้คนน่ะย่างผ่านได้ตลอดนะคะบ่ว่าสิในกรณีอิหยังนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ทางเท้าจั่งซี้ รถมอไซค์ก็บ่สามารถจอดได้นะคะ ถ้าจอดปึ๊บนะคะ จะมีรถมาลากค่ะเหมียวสิมาเว้าเรื่องอดีตให้ฟังนะคะเก้าปีที่แล้วค่ะเหมียวกับแฟนนะคะ สิพาลูกไปเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่ในเมือง Girona ค่ะ มีนัดทำพาสปอร์ตนะคะสิบโมงเช้าค่ะ พากันขับรถหาหม้องใดก็บ่มีหม้องจอดพี่น้องบ่มีหม้องจอดเลยนะคะ ก็เลยตัดสินใจไปจอดหม้องจอดรถที่เขารับส่งสินค้านะคะ ให้ร้านสะดวกซื้อค่ะ กลับมาหารถนะคะ ปรากฏว่ารถเสียค่ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าไปไสนะคะสองผัวเมียนะคะ แนมหน้ากันบ่ฮู้ว่ารถเสียไปไสนะคะย่างไปย่างมาอยู่ค่ะย่างหารถนะคะ ปรากฏว่าไปเห็นสติกเกอร์ติดอยู่ไอ้ติดอยู่ถนนค่ะ เป็นสติกเกอร์สามเหลี่ยมสีเหลืองนะคะ ติดอยู่พร้อมป้ายทะเบียนค่ะ ว่ารถถูกลากไปเรียบร้อยแล้วค่ะเหมียวคิดในใจนะคะว่าเอ้าแล้วสิไปจั่งใดรถถูกลากไปแล้วนะคะ แฟนก็เลยโทรหาน้องสาวค่ะให้ไปส่งอยู่ไอ้หม้องไปเอารถนะคะ สรุปตอนไปเอารถนะคะ ต้องได้เสียค่าเขาลากไปพร้อมค่ะเก้าสิบยูโรนะคะ และเสียค่าปรับพร้อมค่ะประมาณเก้าสิบยูโรเป็นร้อยแปดสิบนะคะ คิดในใจเหมียวคิดในใจเนาะว่า ลากของหมู่ไปแล้วต้องได้เสียพร้อมบ่ฮึอันนี้เหมียวก็คิดในใจนะคะก็เฮ็ดหยังบ่ได้นะคะก็ต้องได้เสียไปค่ะ
ต้องยิ้มเนาะ
แม่ เปิดประตูให้หน่อย เปิดไป เออ Hola.
Hola. Hola. Dos un cotxet.
No es un coche.
Sí.
Se puede dejar el coche a la media y tenemos estas tres mesas libres.
¿Aquí?
Sí, la cochera dentro.
Vale.
ลูกเหมียวก็เริ่มหิวนมแล้วนะคะ เหมียวก็นำมาชงนมให้ลูกค่ะ ขั้นตอนแรกเหมียวก็จะเทน้ำร้อนใส่ก่อนนะนิดนึงนะคะ แล้วก็สิตามด้วยน้ำเย็นค่ะ น้ำอุณหภูมิห้องอะค่ะ แล้วก็ซิมเบิ่งนะคะ พอซิมเบิ่งแล้วว่ามันบ่ค่อยร้อนปานใดนะคะ เหมียวก็สิเทนมลงไปค่ะ แล้วก็เขย่าเขย่านะคะ เหมียวก็สิชงให้ครั้งนี้ก็สองร้อยสิบมิลลิลิตรนะคะ
แซ่บบ่ อันนั้นก็คือกันแต่ว่าแช่ไอ้น้ำหมัก แซ่บบ่ อืม น่ากิน
Por favor, recoja la comida de la
Bandeja con la luz encendida. Gracias. Estimado cliente, por favor, recoja la comida de la bandeja con la luz encendida. Gracias.
เป็นไง
อันนี้อะไรคะ ทูน่า ปลาทูน่าดิบ อร่อยไหม อร่อยมากเลย
เหมียวก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ